การ์ดที่ทำให้การเล่นหยุดชะงัก หรือที่เรียกว่า Action Killer เป็นแนวคิดที่สำคัญในโป๊กเกอร์เท็กซัสโฮซึ่งหมายถึงสถานการณ์ที่การ์ดบางใบที่ปรากฏขึ้นจะจำกัดการกระทำของคู่แข่ง และส่งผลต่อขนาดของ pot ตัวอย่างเช่นหากมีการ์ดบนโต๊ะที่สามารถสร้าง flush ได้และคู่แข่งมี A อยู่ในมือพวกเขาอาจจะระมัดระวังไม่ยอมเพิ่มเดิมพัน หรือวางเงินเดิมพัน ซึ่งทำให้ pot หยุดนิ่ง ไม่มีชิปใหม่เข้ามา วิธีการเล่นการ์ดที่ทำให้การเล่นหยุดชะงัก การเล่นการ์ดที่ทำให้การเล่นหยุดชะงักได้ดีนั้น ต้องมีกลยุทธ์และเทคนิคบางอย่าง หนึ่ง ระบุช่วงของมือคู่แข่ง เมื่อมีการ์ดบนโต๊ะที่สามารถสร้าง flush หรือ straight ได้ควรสังเกตวิธีการเดิมพัน และปฏิกิริยาของคู่แข่ง เพื่อประเมินว่าพวกเขาอาจถือไพ่ประเภทไหนอยู่ สอง ควบคุมขนาดของ pot ในกรณีที่คู่แข่งอาจถือ flush ควรเลือกที่จะเดิมพันในจำนวนเล็กน้อย เพื่อควบคุมขนาดของ pot และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงมากเกินไปหากคู่แข่งตามเดิมพัน ควรสังเกตปฏิกิริยาของพวกเขาอีกครั้ง สาม ใช้ประโยชน์จากตำแหน่ง เมื่อมีตำแหน่งที่ดีในเกม ควรควบคุมจังหวะของเกม ให้ดีเมื่ออยู่ในตำแหน่งท้าย ควรวิเคราะห์การกระทำของผู้เล่นก่อนหน้าแล้ว ตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร สี่ ใช้การหลอกลวงในเวลาที่เหมาะสม หากคิดว่าคู่แข่งไม่กล้าตามเดิมพันในรอบนั้น สามารถลองใช้กลยุทธ์การหลอกลวงได้แต่ต้องระมัดระวังเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ ห้า รักษาความสงบ เมื่อเผชิญกับความเป็นไปได้ที่จะมี flush หรือ straight ควรรักษาความสงบ ไม่ควรตื่นเต้น จนทำให้ตัดสินใจผิดพลาด ควรสังเกตการเปลี่ยนแปลงในเกม และปรับกลยุทธ์ตามความเหมาะสม ด้วยการเรียนรู้กลยุทธ์ในการเล่นการ์ดที่ทำให้การเล่นหยุดชะงักผู้เล่นสามารถใช้ประโยชน์ จากคุณสมบัติเหล่านี้ในการสร้างมูลค่าในโป๊กเกอร์เท็กซัสโฮได้อย่างมีประสิทธิภาพ